ครั้งหนึ่งในชีวิตของนักดำน้ำใฝ่ฝันอยากจะเจอเจ้านี่แหละครับ แมนตาหรือปลากระเบนที่ใหญ่ที่สุดในโลก อนุวัตจัดให้ก็มีความฝันเช่นนั้นเหมือนกัน ดำน้ำมาก็หลายครั้ง พลาดมาก็หลายคราว ครั้งนี้คุณผู้ชมลุ้นไปกับผมด้วยนะครับ เราออกเดินทางจากฝั่งภูเก็ตใช้ชีวิต 5 วันบนเรือ จากทะเลอันดามันฝ่ามรสุมและคลื่นลม จากภูเก็ตเลาะไปถึงกระบี่ตามหมู่เกาะห้า เกาะหินม่วงหินแดง ที่คาดว่าเจ้ายักษ์ใหญ่ใจดีจะอาศัยอยู่
หินแดงยอดพ้นน้ำ หินม่วงยอดอยู่ใต้น้ำ เป็นจุดหนึ่งที่เอาไว้ดูพวกแมนต้าเล แล้วก็ฉลามวาฬได้ดีที่สุด
เมื่อทุกคนพร้อมไปสัมผัสอีกโลกหนึ่งใต้ท้องทะเลกันเลยครับ งานนี้ต้องอาศัยดวงเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เหล่านักดำน้ำดำดิ่งลงไปเพื่อตามหามัน ภาวนาขอให้เจอนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ความสวยงามของโลกใต้ท้องทะเล พวกผมถูกต้อนรับด้วยเจ้าถิ่นเป็นปลาครั่งเหลืองฝูงใหญ่ที่ทำให้เราเพลิดเพลินเป็นอย่างมาก ขณะที่ด้านบนก็เต็มไปด้วยฝูงปลาบารากูด้า พวกมันกำลังรวมตัวกันเพื่อออกล่าเหยื่อ ครูวัดแห่งไดไฟเดย์พาพวกเราดำลงไปด้านล่าง สายตาก็คอยสอดส่องไปตามแนวปะการัง หากผมพูดภาษาป่าได้ ผมคงถามเจ้ากุ้งมังกรตัวนี้แหละครับว่าเห็นเจ้าแมนต้าว่ายมาทางนี้บ้างไหม เพราะตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะโผล่ออกมา ตามแนวซอกหินและปะการังเต็มไปด้วยฝูงปลาน้อยใหญ่ ปลาไหลมอลเล่ตื่นขึ้นมาทักทาย เช่นเดียวกับเจ้าปลาผีเสื้อขี้อายที่พยายามหลบเข้าไปในซอกหิน ปลาผีเสื้อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ สวยแต่ว่ามีพิษ เช่นเดียวกับเจ้าตัวนี้ที่ครูวัดบอกกับนักดำน้ำว่าอย่าเผลอไปถูกมันเลยทีเดียว พวกเรากำลังเพลิดเพลินกับธรรมชาติที่สวยงามใต้ท้องทะเล ทันใดนั้นนักดำน้ำก็ทำสัญญาณเหมือนเจออะไรบางอย่าง แม่ เราเจอญาติของปลากระเบนแมนต้าแต่ว่าตัวเล็กกว่าเป็นปลากระเบนขนาดเล็กกำลังออกหาอาหารตามพื้นทราย ปกติแล้วนะครับเจ้าแมนต้าจะออกหากินในระดับความลึกไม่มากนัก พวกผมก็เลยตัดสินใจว่ายจากระดับความลึก 25 เมตรขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง ทันใดนั้น นักดำน้ำอีกกลุ่มก็ส่งสัญญาณเหมือนเจ้ายักษ์ใหญ่ใจดีจะโผล่ออกมาแล้วล่ะครับ พวกผมสอดส่องสายตาตามหาที่มาของเสียงและจับพิกัดว่าเสียงมาจากด้านไหน จากนั้นค่อยๆว่ายเพื่อไปดักรอเจ้าแมนต้า หวังว่าโชคจะเข้าข้างพวกผมบ้างนะครับ รอและก็ลุ้นไปพร้อมๆกัน ไม่นานครับคุณผู้ชม โชคเข้าข้างพวกผมจริงๆ เห็นไหมล่ะครับ เจ้ายักษ์ใหญ่ใจดีกำลังว่ายเข้ามาทางพวกผมพอดี ในที่สุดเราก็เจอปลากระเบนที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันว่ายเข้ามาทักทายในระยะที่ใกล้มาก มันมาเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็หายไป อนุวัตจัดให้อยากเห็นใกล้กว่านี้ทำยังไงดีครับ เสียดายเวลาหมดแล้ว ตามต่อพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับ ในที่สุดการดำน้ำ 5 วันฝั่งทะเลอันดามัน เพื่อออกตามหาแมนต้าก็ประสบความสำเร็จนะครับ เจ้าแมนต้ายักษ์ใหญ่ใจดีแห่งท้องทะเลว่ายเข้ามาทักทายจริงๆที่เกาะหินม่วงหินแดง แต่เสียดายครับมันมาแค่ครั้งเดียวแล้วก็ว่ายน้ำจากไป เราอยากเห็นแมนต้าแบบใกล้ๆแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวของมันมากกว่านี้ ไม่เป็นไรครับเรายังไม่ถอดใจขอขึ้นไปพักแล้วตามหามันต่อ เราติดตามข่าวการพบแมนต้าจากพี่คนขับเรือบอกตำแหน่งและพิกัดว่าช่วงนี้จะพบได้ที่เกาะหินม่วงหินแดงแหล่งดำน้ำที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด วันนี้มาลุ้นกันต่อครับ นักดำน้ำดำลงไปตาก็คอยสอดส่องกันว่าจะเจอแมนต้าหรือเปล่า ไม่นานครับ แมนต้าว่ายเข้ามาทักทายพร้อมกับเสียงดีใจของทุกคน
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ มาใกล้ๆมาถ้าสะกิดได้อย่าไปสะกิดแต่เรา don't touch นะคะ เป็นคนดี
แล้วแบงค์เป็นไงเขาชอบเก็บภาพ เก็บภาพได้สวยไหม
ตื่นเต้นมากครับ คือมันตัวใหญ่แล้วก็เข้ามาใกล้มาก คือแบบมัน excite
มันว่ายเข้ามาต้อนรับเหมือนเป็นเจ้าบ้านที่ดีเลยนะครับ แมนต้าหรือปลากระเบนแมนต้าเป็นปลากระเบนกระดูกอ่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ละตัวอาจจะมีน้ำหนักมากเป็นตันๆ วัดความกว้างตัวใหญ่ๆ อาจจะอยู่ที่ 6-7 เมตร อาศัยอยู่ในน่านน้ำเขตร้อนทั่วโลก หลังของมันสีดำ ท้องของมันสีขาว ตาอยู่ที่ข้างหัวนะครับ กินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร ที่แตกต่างจากกระเบนทั่วไป คือเจ้าแมนต้าเป็นกระเบนที่ไม่มีเงี้ยงพิษที่โคนหางเหมือนปลากระเบนทั่วไปล่ะครับ
โอ้ตรงจุดนี้เป็นโอกาสที่เจอ สัตว์ใหญ่เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมนต้าหรือว่า ฉลามวาฬนะครับ เป็นจุดที่เจอบ่อยอยู่แล้ว แล้วปีนี้ซีซั่นนี้ถือว่าเป็นซีซั่นของเป็นฤดูกาลที่เรียกได้ว่า
ซีซั่นแมนต้า
พวกแมนต้าเนี่ยเข้าเยอะมากบ่อยมากครับ
และพิเศษจริงๆ แมนต้ามันไม่ได้มาหาผมตัวเดียวนะครับ แต่มันชวนเพื่อนๆมาด้วย สลับกันว่ายเข้ามาทักทายครั้งละตัว2ตัว หากประเมินกันแล้วน่าจะมีประมาณ 5 ตัว ถามว่าแล้วแยกแมนต้าแต่ละตัวออกจากกันได้ยังไง คำตอบก็คือแต่ละตัวจะมีลักษณะแตกต่างกัน จนนักดำน้ำสามารถจดจำรูปพรรณสันฐานของมันได้ล่ะครับ
ลักษณะของเขาเป็นยังไง บางตัวงวงหัก บางตัวมีตำหนิบนตัว ทุกตัวจะมีตำหนิไม่เหมือนกันครับแต่ที่วันนี้ชัดๆก็ที่เห็นชัดๆทริปนี้ก็คือ ตัวที่สภาพสวยๆเลยเนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ย4 เมตรกว่า ตัวนี้สวยมาก หางสวย รูปแบบสวยทุกอย่าง perfect มาก แล้วก็มีตัวที่แปลกแหวกแนวไปคือสีขาว สีขาวเยอะกว่าสีดำ ซึ่งตัวนี้จะเห็นอยู่2 วัน
เมื่อเจ้าแมนต้าเจ้าบ้านต้อนรับพวกเราอย่างดีแล้ว นักดำน้ำก็ควรปฏิบัติกับมันอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับ นั่นคือว่ายดูพวกมันอยู่ห่างๆ ไม่ทำให้มันตกใจ แล้วเดี๋ยวมันก็จะว่ายเข้ามาหาเราเองล่ะครับ เมื่อถ่ายภาพแมนต้าอย่างจุใจแล้ว ใครมาที่เกาะหินม่วงหินแดง แน่นอนละครับ จะต้องพบกับปะการังอ่อนสีม่วงสีแดงที่สวยงามแบบนี้ นอกจากนี้ยังได้เห็นโลกใต้ท้องทะเลไทยที่สวยงาม เห็นแบบนี้แล้วช่วยกันอนุรักษ์อย่าทำลายกันนะครับ จันทร์อังคารหน้าอนุวัตจัดให้จะไปลุยที่ไหน อย่าลืมติดตาม วันนี้สวัสดีครับ คือเมื่อวานได้เห็นตัวเดียวใช่ไหม
ครับ
วันนี้คุณผู้ชมครับสังเกตดีๆนะฮะคุณจะได้เห็นแมนต้า
อืม
แมนต้านี่แหละฮะเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ใจดีใต้ท้องทะเลที่นักดำน้ำหลายๆคนใฝ่ฝันนะครับ
ค่ะ เออคือสรุปเมื่อวานคุณกักเอาไว้
กักไว้บ้างอะไรบ้างเพื่อจะให้คนได้เห็นภาพนี้ฮะเห็นไหมว่าอนุวัฒน์ถ่ายกับแมนต้าตัวอนุวัฒน์คือขออภัยคุณผู้ชมนะเนื่องจากว่ากล้องเนี่ยผมยืมกล้องครูวัฒน์แห่งไดไฟเดย์
จะให้คุณดูไงเมื่อวานคุณ อ่า นี่
ค่ะ
เพราะว่ากล้องผมเนี่ยมันได้พีชีพก็คือมันหายไปกับลำน้ำว้าเรียบร้อยแล้วนะฮะกล้องยังซื้อไม่ได้นะครับก็เลยต้องขออนุญาตใช้ขอยืมกล้องชาวบ้านก่อนนี่ฮะนี่คุณบูซี่นะฮะถ่ายได้เห็นอย่างใกล้ชิดแล้วก็ใกล้ๆแบบนี้เป็นสัตว์ใต้ท้องทะเลที่เขาบอกว่าหายากในท้องทะเลไทยแล้ว
เออ อ๋อ
อืม
ดีนะคุณบอกว่าคุณบุซซี่ตอนแรกดิฉันคิดว่าปลา
อ๋อ <laughs> นี่ฮะแล้วคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ คือแมนต้าที่พบเนี่ยคือผมมาเจอตัวเดียวเห็นอยู่ตัวเดียวแต่ว่านักดำน้ำหลายๆคนบอกว่า คุณอนุวัฒน์มันไม่ได้มีตัวเดียวนะมันมีหลายตัว
ค่ะ
แต่มันทยอยว่ายเข้ามาทักทายว่ายเข้ามาทักทายเราก็บอกเอาแล้วพี่จำได้ยังไงว่าตัวไหนมันเป็นยังไงลักษณะท่าทางเป็นยังไงไปดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะ
เออ ค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตน้องๆหนูๆที่ปิดเทอมดูไปกับพี่หนุ่มอนุวัฒน์พร้อมกันนะครับ
ครับ
พี่หนุ่ม
นี่ฮะ คุณดู ลักษณะของสีแมนต้าแต่ละตัวลักษณะของสีขาวสีดำแต่ละตัวแตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกัน
ฮะ
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละตัวของแมนต้าเนี่ยลักษณะเขาจะแตกต่างกัน
อืม
ทำให้เราแยกได้อย่างชัดเจนว่าตัวไหนสีอะไรตัวไหนมีลักษณะยังไงบ้าง
อืม
ตัวในยาวประมาณสัก 6-7 เมตรได้นะครับตัวนี้คุณผู้ชมสังเกตเห็นดีๆนะครับด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีสีขาวๆ
ฮะ อืม
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือว่าท้องขาวมากแล้วก็ด้านหลังขาวมากเลยนะครับแล้วว่ายมาใกล้แบบนี้
อ่าใช่
เมื่อวานลูกของคุณเบิร์ตนะ
อ่า น้องแบมดูติดทีวีเลยตอนเย็นน่ะ
น้องแบม เมื่อวานคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะครับก็มี การ inbox เข้ามาในแฟนเพจนะครับบอกว่าขอบคุณมากลูกๆนั่งดูกันอยู่
โอ้สวยนะ
อืม
ได้รู้จักแมนต้านะฮะ
ฮะ
นี่เด็กๆปิดเทอมอยู่เราก็อยากจะให้เด็กๆหลายคนได้เรียนรู้แล้วก็เห็นกับว่าทรัพยากรที่มีค่าแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทยเห็นไหมฮะน้องๆหนูๆดูนะครับความแตกต่างของแมนต้าเมื่อสักครู่สีขาวน้อย
ฮะ โอ้ตัวนี้สวยอะตัวนี้สวย
ตัวนี้สวยมากนักดำน้ำหลายคนบอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน
อืม
ว่าสวยแบบนี้และสีสมบูรณ์มากนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังขาว
อุ้ย
พื้นหลังสีดำสีขาวผสมกันนะครับดูฮะแล้วว่ายมาใกล้แบบนี้เลย
อุ้ยตายแล้ว
นี่ว่าจะถามตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
คือเขามาใกล้แบบนี้เขา พื้นเพเอ้ยพื้นฐานเขาทำอันตรายคนไหม
แมนต้าบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าเขาจะไม่ทำอันตรายคนเพราะว่าเป็นกระเบนที่ไม่มีเงี้ยงที่หาง
อ๋อ อ๋
อ๋อ
แต่บอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าเวลาเราดำน้ำไปดูแมนต้าเราดูเขาเฉยๆนะครับแล้วอยู่เฉยๆไม่ต้องว่ายหรือว่าไปทำอะไรเขา
อ อืม อ่า
เพราะแมนต้าเป็นสัตว์ใจดีนะครับถ้าเขาใจดีเขาจะว่ายมาเล่นกับเราเอง
อ
อื
ม
ม
นะครับอันนี้เนี่ยเอามาให้น้องๆหนูๆแล้วก็คุณผู้ชมได้ชมภาพสวยๆในทะเลนะครับเดี๋ยววันนี้รอติดตามอนุวัตจัดให้
ฮะ
17:30 น.นะครับ
นี่เขาถามว่าคุณพลอยจันทร์ถามว่าตัวใหญ่ไหมทำมือให้ดูหน่อยตัวใหญ่ขนาดไหน
ครับ ตัวใหญ่มากคุณผู้ชมสังเกตนะครับระหว่างแมนต้ากับนักดำน้ำนะฮะดูฮะแมนต้าเนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าตัวใหญ่จริงๆ 6-7 เมตรด้วยกันครับ
โอ้โห แสดงว่ามันสมบูรณ์มาก
ฮะ
สมบูรณ์มากแต่ว่าการจะตามหาแมนต้าในแต่ละครั้งผมดำน้ำมาก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ฮะ
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอแมนต้า
เออ
อืม
เหลืออย่างเดียวคือฉลามวาฬยังไม่เจอนะฮะ
อยาก อ๋ออยากเจอเหรอคะ
อ่า
อยากเจอมากครับตอนนี้ก็มีข่าวว่าหลายๆคนเนี่ยไปตามหาฉลามวาฬตามจังหวัดต่างๆที่ต่างๆนะครับก็
อืม
ค่ะ
ปีหนึ่งผมจะมีโอกาสได้มีลาสถานีไปดำน้ำสัก ครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นเองนะครับเพราะ
เออย้ำ
อ่า
ต้องใช้เวลาเยอะ
กันอีกครั้งเป็นทะเลที่ไหนคะ
อันดามันนะครับอยู่ทาง
อ่า
อืม
ฝั่งทะเลอันดามันนะครับเราใช้ชีวิตอยู่5 วัน 5 คืนที่ฝั่งทะเลอันดามันไล่ไปตั้งแต่ภูเก็ตจนถึงกระบี่นี่แหละครับแล้วก็
อืม
เมาเรือทุกเช้านะฮะขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่นะครับตื่นมาก็อ้วกทุกเช้าแหละครับแต่พ้อลงน้ำก็กลายเป็นอีกหนึ่งโลกที่เราบอกว่าสวยงามมากจริงๆนะฮะ
<laughs> อ่า โอ ฮะ อ่าครับ
อืม หลายคนอยากจะไปสัมผัส